หวัดดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันหยุดสุดสบาย ผมมาอีกแล้ว สำหรับวันนี้นะครับ พอดีมีมิตรสหายท่านหนึ่งนะครับ ได้ชมคลิปที่ผมรีวิวอัปเดตคลังแสงปืนสั้นของผมไปเมื่อก่อนหน้านี้นะครับแล้วแกก็ถามมาว่าได้ซื้อปืนยาวเพิ่มไหมครับ ก็อยากจะให้รวมปืนยาวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอดีวันนี้มีเวลานะครับ แล้วก็ถึงเวลามาฉีดซิลิโคนรักษาปืนยาวของผมนะครับ ก็เลยรื้อออกมาจากที่แขวนนะครับ ก็เลยถือโอกาสอันดีนี้มารีวิวอัปเดตให้เพื่อนดูด้วยนะครับสำหรับ เพื่อนที่รับชมใหม่ๆอาจจะไม่ได้ไปดูคลิปเก่าของผมนะครับ ที่เคยรีวิวไปเมื่อสักประมาณปีกว่าๆแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยมาทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เล่าถึงประสบการณ์การซื้อการหามาเล่น ตั้งแต่แรกนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ปืนที่ผมเล่นในปืนยาวนะครับ ก็คือเป็นปืนอัดแก๊สทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือมี แค่ M24 Snow Wolf ชักยิงกระบอกเดียวเท่านั้นนะครับ ที่เป็นปืนอัดลมชักยิงนะ เพราะว่าอยากได้ sniper ตอนนั้นนะเนาะก็เลยมีแค่กระบอกเดียว โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับ BB gun อย่างที่บอกไปตอนอัปเดตปืนสั้นนะครับ ก็คือเริ่มเล่นประมาณปี552นะครับ ก็ตอนก็ประมาณปี 2009 เนาะประมาณนั้นนะครับ ก็คือ เริ่มเล่นแล้วก็ซื้อแล้วก็เริ่มจากปืนสั้นตัว EG ของปืนจีน EG 723 นะครับ แล้วก็เหิมเกิมนะครับ อยากได้ ปืนยาวเล่นนะครับ ทีนี้ พอดีไปอ่านนิตยสารเล่มนี้ครับนี่ นิตยสาร Combat นะครับ เล่มที่ 24 เดือนกรกฎาคมปี 2009 นะครับ เล่มนี้11 ปีแล้วนะครับ ถ้าปีนี้ 2020 เนาะก็มีปืนตัวนี้ครับออกมาเนี่ยครับ ก็คือ M4A1 ปืนแก๊ส blowback จากค่าย AGM ประเทศจีนนั่นเองนะครับ เล่มนี้เป็นเล่มแรกที่ผมซื้อนะ ผมไม่มีความรู้อะไรเกี่ยวกับ ปืนอัดแก๊สยาวเลยนะ แต่ทีนี้เนี่ยด้วยความแบบอยากได้ตอนนั้นนะครับ กับหลาน2คนนะก็ไปหาซื้อแล้วก็มาเล่นด้วยกันนะครับ ก็ไปได้เนี่ยครับเป็นตัวนี้ครับนี่M4A1 นะครับ อันนี้จาก AGM ประเทศจีนนะครับ ก็คือมันเป็น Copy ระบบของ Western Arm หรือ WA มานั่นเองนะครับ เพราะตอนนั้นน่ะมันจะมีปืนของ WA ใช่ไหมก็คือ ปืน ตัวนี้ครับผมเนี่ย เป็นปืนของ Western Arm นะครับ ซึ่งออกมาสักพักออกมาได้ระยะเวลาหนึ่งน่าจะนานพอสมควรผมไม่รู้ย้อนไปไม่ถูกนะว่าเมื่อไหร่นะครับ เป็นปืนตัวนี้นะครับของ Western Arm แล้ว ทางจีนนะครับ เขาก็มา Copy แล้วก็ทำเลียนแบบขึ้นมาครับเพราะว่าปืน Western Arms มันแพงมากเลยนะในยุคนั้นน่าจะอยู่ราวๆ 20,000 ขึ้นนะครับ ก็เลยมีของ AGA ของจีนทำมานะครับตอนนั้นยังไม่มีจินกงนะมีของ AGM กับของอะไรอีกยี่ห้อไม่รู้ผมจำไม่ได้นะทำออกมาผมก็เลยไปซื้อเพราะว่าราคามันย่อมเยาวตอนนั้นอยู่ที่ประมาณ 4,500 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดตัวนี้นี่เองนะครับซื้อจากคลองถมนะครับร้านคลองถมติดถนนตรงเยาวราชนะครับไม่แน่ใจว่าร้านอะไรเห็นตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับก็คือเป็นตัวนี้นะครับ เป็น M4 ทรง M4A1 นะครับจากค่าย AGM ประเทศจีนเนาะตัวปืนเป็นโลหะทั้งกระบอกเลยนะครับแล้วก็มีแล้วก็อะไรเงี้ยเป็นพลาสติกก็ตามปกตินะครับแล้วก็ตัวนี้ผมจะเป็น062จะเป็นรางนะเป็นกระโจมมือเป็นรางจะมี061แต่061ผมไม่เห็นมีขายนะไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะที่เป็นประกับกลมแต่ที่ผมไปได้มาเป็นตัวนี้นะครับเนี่ย ก็คือตัวนี้แต่นี่คือแต่งแบบสนายนะผมจะมี2กระบอกนะครับตัวนี้ ก็คือตัวนี้อีกกระบอกนะครับตัวนี้จะแต่งแบบ CQB นะครับก็คือแบบจู่โจมอะไรนะแล้วก็ติดอุปกรณ์นะครับนี่แบบนี้ประมาณนี้นะครับซึ่ง อันตอนนั้นนะครับก็คือพูดง่ายว่าทุนทรัพย์ยังน้อยนะครับก็เลยเล่นเป็นตัวนี้นะครับแต่ภายในพังหมดแล้วนะครับไปหมดแล้วอารมณ์อะไรแตกหักเสียหายหมดแล้วนะครับนี่ตัวนี้นะครับ <laughs> ข้างในก็เปลี่ยนอัปเดตเป็นเหล็กหมดแล้วนะครับตอนนั้นจะมีของ 5KU มั้ง หรือของใช่น่าจะใช่นะครับก็คือ จากหนังสือจินกันเล่มนี้นะครับแต่ผมไปหาได้ที่ไหนไม่รู้นะเพราะว่า ในยุคนั้น อะไรพวกนี้มันไม่ได้หาง่ายในยุคนี้ก็จะมีเล่นเฉพาะกลุ่มนะแล้วผมก็แบบ ไม่ใช่รู้จักใครนะครับก็เลย ไม่ได้แบบเหมือนกับชำนาญอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ <coughs> ดูจากนิตยสารพวกนี้แหละครับซื้อจากนิตยสารพวกนี้ หาจากนี้แล้วก็มีในเว็บบอร์ดในไทยแอร์ในสยามบีบีนะครับ ก็ช่วยเราได้นะครับเนี่ยอย่างเนี้ยนะครับเนี่ยโอเคเนี่ยครับเป็นเนี่ยอย่างเงี้ยก็จะเป็นอะไหล่เป็นเหล็กหมดนะครับนี่ของ 5KU หรือไงเนี่ยครับ ก็จะมาเปลี่ยนนะครับในยุคนั้นก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ในยุคนั้นก็จะมีจินกงเริ่มเข้ามาจินกงแต่ตอนนั้นจะเป็นพลาสติกนะครับแล้วมี marking เป็นแบบตัวเนี้ยจินกงนะครับแต่ตอนนี้เป็นโลหะแต่ผมไม่แน่ใจว่าในยุคนี้จินกงมันขนาดไหนนะอารมณ์อะไหล่อะไรประมาณไหนนะครับที่ว่าเป็นเหล็กเขาพูดกันแต่ผมว่าน่าจะเป็นโลหะธรรมดาเพราะว่าอย่างที่พูดไปนะครับ ปืนจีนก็คือปืนจีนนะครับคือแบบ มันคงทำให้ดีเหมือนกับปืนไต้หวันหรือญี่ปุ่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้ววัสดุอะไหล่มันก็คงเป็นอลลอยซิงอลลอยนะครับตามราคานะผมว่าคุณภาพมันตามราคาเนาะโอเคแต่ AGM ตัวเนี้ยมันจะมีข้อเสียคือมันจะใส่แม็กแล้วก็ไม่สามารถขึ้นคันลังได้นะครับ เราต้องขึ้นคันลังค้างไว้ก่อนนะไม่รู้ทำไมเหมือนกันเห็นเขาว่าไอ้ตัวแทง หรือว่าตัวอะไรไม่รู้มันยื่นไปครับต้อง ขึ้นคันลังแล้วถึงจะ ใส่แม็กแล้วก็ปลดมันถึงจะยิงได้ครับแต่ตัวนี้อย่างที่เคยบอกไปเนาะว่า แม็กมันเสียนะครับทั้งไม่ได้ซ่อมนะเพราะว่าไม่ได้ซ่อมแล้วนะครับ เขาแขวนไว้สวยๆเนาะ เพราะว่ามีตัวอื่นเล่นด้วยนะครับแล้วก็เก็บไว้ครับเป็นเหมือนกับว่า เป็นที่ระลึกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็โอเคนะแต่ ยังโอเคอยู่ตัวนี้ก็แต่งสนายธรรมดาไม่มีอะไรนะครับแต่งพื้นฐานอะไรแบบไม่แพงครับ <laughs> อะไรราคาถูกแต่ก็ยังดีนะไม่น่าเชื่อว่าอะไรสมัยก่อนน่าจะดีกว่าสมัยนี้นะยังแข็งแรงดีอยู่เลยเนาะโอเค หลังจากที่ผมเล่นปืนจีน2ตัวนี้นะครับ ก็เหิมเกิมนะเพราะว่า เหมือนกับว่าได้ศึกษาเพิ่มขึ้นอ่านซื้อนิตยสารมาอ่านดูในเว็บบอร์ดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาเล่นตัวนี้ครับนี่ ตัวนี้นี่เองนะครับ ก็คือ MCA1 เช่นเดียวกันนะครับแต่ตัวนี้เป็นของ WE ไต้หวันนะครับเพราะว่า ตอนนั้นน่ะ WE เริ่มเข้ามาใช่ไหมครับแล้วก็ เหมือนกับว่าทำปืนแก๊สดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วแต่ก่อนหน้านั้นนะมันมีเข้ามาแล้วนะครับเป็นเขาเรียกว่า closed bolt ครับเป็นรุ่น closed bolt คือโบตรงเนี้ย มันจะเป็นแบบเหมือนปืนไฟฟ้าครับไม่รู้ถ้าเกิดเพื่อนรุ่นเก่าๆน่าจะทันนะครับแต่คนรุ่นใหม่อาจจะไม่ทันนะมันจะเป็น closed bolt คือมาโบมันจะได้เป็นอย่างนี้นะครับสมัยก่อนมันจะเป็นทองเหลืองอ่ะเหมือนกระบอกสูบของปืนไฟฟ้าครับ แล้วก็จะเป็นสีทองเหลืองนะแล้วก็ไม่เคลื่อนหรือไงไม่เคลื่อนเนี่ยแล้วมันจะขยับแต่เฉพาะข้างในนะครับแต่เป็นอัดแก๊สเนาะแต่รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Open Bolt แล้วก็คือโบแบบปกติที่เราเห็นในยุคปัจจุบันนี้นะครับตัวนี้ก็คือ <coughs> MCA1 จาก WE ไต้หวันนะครับ ก็ทนมากนะครับตัวนี้ผมซื้อหลังจากAGM นี่ก็หลายปีอยู่นะ 2-3 ปีปี 2 ปีประมาณนี้ครับตัวนี้ที่ผมซื้อมาเป็นตัวธรรมดานะครับประกับกลมกระโจมหน้ามือกลมนะครับกระโจมหน้ากลมแล้วนี่มาเปลี่ยนเป็นรางของ Novaski เป็นงาน Airsoft แต่เป็นงานแท้นะครับก็คืองานเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยเขาจะเขียน Airsoft Only นะครับแต่เป็นงานแท้ครับ ลิขสิทธิ์นะครับ แต่ตัวนี้ ก็มาทำเกลียวหน่อยเพราะว่ามันใส่ตรง Data Link ไม่ได้นะครับแล้วก็แต่งพื้นฐานทั่วไปตัวนี้ผมใส่พันท้ายเคนนะแล้วก็ใส่ ACOG ตัวนี้นะครับตัวนี้ทนมากเลยผมซื้อคลองถมเนี่ยนะ ACOG ตัวนี้900 บาทจำได้เลยหน้าวัดตึก ไม่รู้ร้าน เฮียตีหรืออะไรสักอย่างร้านตรงนั้นนะคลองถมเนี่ยทนมากเลยไม่เคลื่อนนะยิงทุกวันนี้ยังได้เลยจะใช้ถ่านแบบกระดุม3ก้อนนะครับตัวนี้แล้วก็แต่ง พื้นฐานทั่วไปแล้วก็แนะนำเพื่อนถ้าเกิดติดรางอะไรพวกนี้พยายามหาอะไรมายึดตรงนี้มันจะได้แน่นหนาแข็งแรงตัวนี้ยังไม่ได้ซ่อมอะไรข้างในเลยนะเพราะผมสายเก็บอะครับยิงเล่นสนุกสนุกอยู่บ้านไม่ได้ลงสนามก็เลยไม่ได้พังไม่ได้เสียหายแต่ไอ้ ที่เขาว่ากันว่า bolt catch ไม่ค้างครับผมก็เป็นนะครับแต่ผมแก้ไขด้วยการพอกใต้ bolt catch นิดนึงครับใช้อีพ็อกซี่พอกให้มันสูงขึ้นเวลามันดันกับไอ้ตัวนี้มันดันเนี่ยครับ ตัวกระเดื่องตัวนี้ดันเนี่ยมันจะดันขึ้นสูงอีกนิดนึงแล้ว bolt catch มันจะชนกับ ตัวโบะพอดีเลย โบะตัวนี้ผมก็ขัดโบะเดิมแล้วก็เจาะรูสวยๆนะครับ ก็ตัวนี้ อะไหล่ภายในไม่ได้ทำอะไรก็แต่งแต่ภายนอกปกติทั่วไปนะครับ นี่ ติดไฟฉายอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ ลมดำข้อต่อท่อนอก ก็โอเคนะครับ ตัวนี้อยู่ผมมันนานมากแล้ว7 ปีได้มั้งครับ ก็ยังยิงดีอยู่เนาะ ตั้งแต่ตอนนั้นนะครับนี่ อันนี้ก็สกรีนลายเองพ่นสีนั่นเองนะครับ แกะสติกเกอร์เป็นแบบแล้วก็แปะแล้วก็พ่นสีขาวนะครับนี่ประมาณนี้ เพราะว่าตอนนั้นยังไม่รู้จักร้านยิงลายร้านอะไรพวกนี้นะครับ ก็ ทำเองนะครับ โอเคสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ หลังจากที่ผม ซื้อตัวนี้นะครับ ผมก็ไปเล่นนี่ผมอยากได้ SMG หรือ Submachine Gun เนี่ยครับ ก็คือ หาข้อมูลหาในเน็ตอะไรอย่างเงี้ย ดูใน YouTube ดูอะไรเงี้ย แล้วตอนนั้นก็เริ่มมีมาแล้วนะครับ ก็ได้มาเป็นอยากได้ตัวนี้มากนะครับ ก็คือ HK UMP นะครับ ตัวนี้ของ น่าจะ VFC ผลิตแต่ Umarex เป็นคนขายนะครับ เพราะว่าได้ลิขสิทธิ์นี่นะเห็นไหมครับ มี marking ครบเลยนะครับ ตัวนี้ body เป็นพลาสติกหมดนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นที่เขาเรียก Asia Edition หรือว่าขายญี่ปุ่นหรือยังไงผมก็ไม่แน่ใจตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้ที่ผมซื้อมานะครับ มีรางมาให้ตัวเดียวนะ ไม่มีราง 3 อันนี่มาให้ ซึ่งรางตัวเนี้ย ก็คือจะ pre-order ไปก็แพงนะครับ เป็นพันนะครับเนี่ยตัวเนี้ย ก็เลยหาซื้อมาผมไปซื้อรางไอ้เนี่ย เป็นรางยาวๆนะครับของ G36 ที่เขาใช้ติด G36 นะครับ แล้วมาตัด ซื้อมาตอนนั้นซื้อของถม ขายเป็นคู่คู่ละ 200 มั้ง200 200 250นี่แหละ ซื้อมา 2 คู่ แล้วก็มาตัดเอา ก็เป็นอย่างนี้ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ติดกิฟมงกิฟมือติดเลเซอร์นี่นะครับ โอเค ตัวนี้เป็นพลาสติกหมดข้างในยังดีอยู่นะครับ แล้วก็สามารถพับพันท้ายได้นะครับ เป็นแบบจู่โจม ตัวที่สั่งมานี่นะครับ เขาจะแถม ปลอก ท่อเก็บเสียงแบบปลดไวมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีสปริงเล่นหน้าหนาวมาให้ด้วยแต่ผมไม่เคยใช้เลยนะ ก็มีนี่ติดไว้สวยๆนะครับ มันก็จะเป็นปลดไวนะครับเนี่ย ปึ๊บมีสกรีนลายเลเซอร์สวยงามนะครับ ตัวนี้ก็แต่งนิดหน่อยนะครับ แบบว่าธรรมดาไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ติด dot เลอพอยต์เป็นงานจำลองแบบนะครับ เคยรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะก็ยังดีอยู่นะครับ ยังยิงดีอยู่ แต่ตัวนี้ครับ แม็กผมรั่ว และ O-ring หายากมาก ไปได้ร้านที่ซื้อนะครับ เขามีอยู่เหลือตัวเดียวด้วย เปลี่ยนไปแล้วก็ยังใช้ได้อยู่ แต่ตัวนี้ผม ไม่ได้อัดแก๊สทิ้งไว้นะครับ ก็คือ มัน ระยะหลังเนี่ยมันเริ่มซึมออกผมก็ไม่อัดแล้ว ก็เวลาจะยิงเล่นก็จะอัด ก็ไม่รั่วนะครับ อัดก็ไม่รั่วเนี่ยแต่มีปัญหาคือไม่ค้างโบแล้ว ตัวนี้จะไม่ค้างโบแล้ว เพราะว่ากระเดื่องตรงเนี้ยมันหักมันเสียหายไปแล้วนะครับ และไม่มีอะไหล่ผมหาในเว็บนอกแล้วจะสั่งเขาก็ไม่ได้ เพราะไม่มีอะไหล่นะครับ ก็เลยช่างมันปล่อยไว้นะครับ แล้วก็ ไม่ค่อยได้ยิงเท่าไหร่นะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวเนี้ยจะขึ้นชื่อเรื่องแรงถีบนะครับ เพราะว่าโบะมันหนักนั่นเองนะครับเนี่ยโบะมันหนัก โบ๊ะมันหนักนะครับ แต่พวกปืน BB gun พวกนี้ที่เป็นปืนอัดแก๊สนะครับ ไอ้เวลาเราขึ้น พันลังนี้ไหมครับอย่าไปตบงี้นะครับตบเงี้ยหักเสียหายได้นะเพราะว่ามันไม่เหมือนในปืนจริงเนาะ แล้วก็ หลังจากที่ผมซื้อตัวนี้นะครับผมจะไป เล่นตัวนี้เนี่ยครับ ใช่น่าจะเป็นตัวนี้ครับ Scar L นั่นเองนะครับตัวนี้จากค่าย WE นั่นเองนะครับตัวงานก็เป็นโลหะแล้วก็มีสกรีนลายจะเป็นเลเซอร์เนาะรู้สึกว่าในปืนจริงก็จะเป็นเลเซอร์เหมือนกันแต่จะมีตา FN ตรงนี้นะแต่ตัวนี้ไม่มีนะผมว่าไม่น่าได้ลิขสิทธิ์เหมือนกันนะครับตัวนี้ ของค่าย WE นะครับซึ่งตอนนั้นนะที่ซื้อตัวนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่า กระแสสกามันกำลังมาแล้วก็เป็นสีอากีสีทรายอะครับแต่ตอนนั้นผมซื้อไม่ทันนะหมดนั่นเองนะครับด้วยความอยากได้แล้วก็รอไม่ไหวก็เลยเอามานะเป็นตัวนี้นะครับเป็นสีดำก็โอเคนะเพราะว่าผมหาข้อมูลดูแล้วนะครับมันก็เป็นตัวที่ใช้งานในหน่วยงานราชการของบางประเทศเหมือนกันนะครับตัวนี้พับ พันท้ายได้นะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเก็บไว้ในสูตรอะไรอย่างนี้ได้ครับแล้วก็แต่งปกติทั่วไปครับติดดอทติดท่อเก็บเสียงอะไรประมาณนี้เลเซอร์อันนี้ตัวนี้จะสามารถ เปลี่ยนคันลังให้อยู่ซ้ายขวาได้นะครับแล้วแต่ความถนัดเนาะแล้วก็โบตัวนี้ก็คล้ายๆของ UMP มันจะหนักนี่ มันจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็ หนัก มีน้ำหนักอยู่เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับโบก็ค้างบ้างไม่ค้างบ้างผมก็เลยพอกเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่แบบแก้ปัญหาได้เลยครับคือตรง bolt catch เนี่ยมันจะมีสปริงดัน bolt catch เพื่อให้มันอยู่ในตำแหน่งของมันนะครับทุกกระบอกเลยนะผมถอดออกหมดเลยช่วยได้ทำให้โบค้างเกือบตลอดนะครับเกือบตลอดนะครับมีน้อยครั้งมากที่จะไม่ค้างนะครับแต่ส่วนใหญ่จะค้างเนาะตัวนี้ก็เริ่ม <laughs> สีเสื่อมแล้วเห็นไหมครับตัวนี้ก็น่าจะประมาณ5-6 ปี5 ปี 6 ปีมั้ง ประมาณนี้ครับก็ <coughs> เริ่มเสื่อมแล้วสีแต่ dot นี่อย่างที่บอกไปตัวนี้ก็ซื้อคลองถมเหมือนกันนะ Impoint ตัวนี้ซื้อคลองถมเหมือนกัน หน้าวัดตึกเช่นเดียวกันนะครับก็ยังดีอยู่ยังไม่เคลื่อนเลยนะเหลือเชื่อมากเลยผมไม่ เข้าใจเหมือนกันทำไมของสมัยก่อนมันถึงยังโอเคอยู่เนาะแต่นี่ก็คือปรับเปลี่ยน ของแต่งต่างๆสับไปสับมาครับก็ตามความชอบเนาะโอเค แต่ตัวนี้ body ล่างเป็นพลาสติกนะครับตัวบนเป็นโลหะ แล้วก็ มีปัญหาอย่างหนึ่งไอ้พวก body พลาสติกพวกนี้เวลาเปลี่ยน grip พวกนี้ต้องขันน็อตดีๆนะครับระวังมันจะเยินอะไรอย่างเงี้ยนะโอเค หลังจาก Scar L ตัวนี้นะครับ ผมจะไปเล่น Sniper นะครับเดี๋ยว Sniper ค่อยคุยทีหลังเพราะมันเป็นระบบอัดลมชักยิงเนาะเอาหลังจาก Sniper ก่อนก็คือตัวนี้นะครับผมก็มาเล่นตัวนี้นี่ AKM จากค่าย GHK นะครับ ซึ่งตอนนั้นถือว่าเป็นปืนแพงมากเลยสำหรับผมที่ซื้อนะ แต่อยากได้นั่นเองนะครับ แล้วตอนนั้นแบบเห็นอาก้าเรียกอาก้าแล้วกันง่ายๆ แต่คือมันคือรุ่น AKM นะครับ เป็นปืน AK จากรัสเซียนั่นเองนะครับ ในปืนจริงเนาะ ก็อยากได้มากเลยของ GHK แล้วเขาบอกมันเป็นเหล็กจริงไม้แท้ ตัวนี้ร่วมผลิตกับ LCT นะครับ ซึ่งขึ้นชื่ออยู่แล้วเนาะในการทำปืนไฟฟ้าอะไรเงี้ย แล้วก็มาร่วมกับ GHK เนาะ ตัวนี้เป็นเหล็กจริงนะครับ แต่เป็นเหล็กแบบบางไม่ได้หนาอะไรครับ แล้วก็ไม้แท้ นี่ไม้แท้ ซึ่ง พวก คนเก่งๆเขาจะไปทำเก่ากันนะครับ ผมไม่กล้าทำเสียดายนั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็ตัวนี้มันจะมีระบบอย่างหนึ่งคืออย่างในปืนจริงใช่ไหมพอเรายิงลูกหมดมันก็จะแป๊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 ะใช่ไหมแต่ตัวนี้พอยิงหมดมันไม่มีการค้างโบะใช่ไหมมันก็จะเหมือนกับตัดการทำงานของตัวตอกวาล์วมันก็จะแปะแปะยิงไม่ออกเหมือนกับมันคายครับ ยิงไม่ออกนะครับ ก็โอเคดีนะครับตัวนี้ แต่ตัวนี้เห็นเขาว่าใช้ฮอปท่อของปืนไฟฟ้าได้นะครับ ผมก็ไม่เคยเปลี่ยนนะ แต่ตัวนี้ยิงก็ไม่ค่อยแม่นนะครับ คือแต่เน้นศาสตร์อะยิงสนุกสนุกยิงกระป๋องยิงเป้าใหญ่ๆหน่อยนะครับ แต่ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เขาทำมาดีนะครับเนี่ยมีตัวนี้มีแส้ด้วยนะ ถอดออกได้นะครับ ตัวนี้เป็นแส้ในปืนจริงเนาะ แล้วก็ตรงนี้ทำเป็นที่เก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดได้นะ เหมือนในปืนจริงเลย แต่กิฟตัวนี้เป็นพลาสติกไม่ได้เปลี่ยนเนาะ เพราะว่าเสียดายตังค์นะครับนั่นนี่มันก็สวยดีแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยน ปลอกลดแสงนะครับ เป็นแบบนี้สวยๆดุๆนะครับ ก็สวยดีนะครับ เวลาใส่แมกกาซีนของ ปืนอาก้านะครับ เราต้องใส่แบบนี้นะครับทำมือประมาณเนี้ย ให้มันเกี่ยวก่อนนะ มันจะมีเนี่ยร่องของมันเนี่ยครับ เกี่ยวก่อนเนาะ แล้วก็ กดเข้าไป ไม่งั้นยิงไม่ออกนะครับ เหมือนที่ผมเคยรีวิวนั้น ยิงไม่ออกแป๊ะแป๊ะอย่างเงี้ยต้องใส่ให้มันตรงนะครับ โอเค ก็ตัวนี้ก็ชอบนะครับ ชอบมากเลยตัวนี้ ยิงสนุก แต่ recoil ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ น่าจะเป็นเพราะสปริงแล้วก็ตามสไตล์ของ GHK เขาเนาะ โอเค หลังจากที่ผม เล่นตัวนี้นะครับ ก็ มาเล่น ตัวนี้ครับ นี่ โอเค ตัวนี้ก็ Hk417 นะครับ จากค่าย Umarex VFC ผลิตนะครับ ซึ่ง ที่อยากได้เพราะผมจะมาแต่งสนายไง แล้วผมชอบ HK417 ทรงนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยพอได้มานะครับ ก็มี ผู้รู้สมาชิกในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย บอกว่าแนะนำว่า ไม่ค่อย work อะครับยิงอาจจะไม่ค่อยดีอะไรเงี้ย แล้วก็แบบ ไม่ค่อยเสถียรเงี้ย ผมก็โอเคยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เพราะเรายังไม่ได้ลองตัวเองเนาะ แต่พอตัวเองได้มาลองมาอยู่กับมันสักครั้งแล้ว ก็จริงอย่างว่านะครับ ตัวนี้จนถึงทุกวันนี้ผมก็ยังไม่ลงตัวกับมันนะ เพราะว่า มันไม่เหมือนที่ผมมีกระบอกอื่นนะครับ โอเคมันสวยจริงอะไรจริงนะครับ แล้วก็วัสดุภายในก็เป็นเหล็ก จริงๆบางตัวนะครับ แต่การตั้ง ศูนย์ตั้งเล็งยิงอะไรเงี้ยผมก็ยังไม่ลงตัวมันนะ ก็แต่ยิงพอได้นะครับ ยิงสนุกแล้วก็แรงถีบก็โอเคนะครับ แต่ไม่ดีเท่าตัวอื่นที่ผมมีนะครับ ตัวนี้ก็แต่ง พื้นฐานทั่วไปเพราะกะแต่งสไนนะตอนแรกติด scope อีกตัวนึงด้วยแล้วทีนี้มันเสีย ก็เลยหา scope ตัวนี้มาซึ่งรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วครับของ Vector Optic เนาะตัวนี้เป็นของติดปืนจริงเนี่ยนะครับ ติด BB กันก็ไม่น่าเป็นไรเนาะแล้วก็ติดศูนย์เฉียงนะครับสำหรับเล็งแบบ เหมือนกับว่าสูตรเขาครับใส่ท่อเก็บเสียงใส่กล่องเลเซอร์ตัวนี้เป็นกล่องเลเซอร์ไฟฉายจริงนะครับ ใช้งานได้จริงนะ เป็นงานจำลองแบบของ DBL-2 เคยรีวิวไปแล้วเนาะเปลี่ยนมาติดตัวนี้แทนตอนแรกเคยติด M4 เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับมี marking เพราะว่าได้ลิขสิทธิ์ตัวนี้Umarex ได้ลิขสิทธิ์มานะครับเป็นเลเซอร์เหมือนกับในปืนจริงนะครับ ยืดหดพันท้ายได้และปกติครับปืนมันเป็นแบบปกติอย่างที่เรารู้ๆกันอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ <coughs> อะไหล่บางตัวเป็นเหล็กภายในนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ magazine ก็โอเคนะครับ เป็นแบบแต่มันเป็นถังแก๊สข้างในแต่ magazine โคตรแพงเลย แล้ว VFC บอกเลยว่าอะไหล่แพงมากและหายากมาก ก็พยายามอย่าเสียนะ ผมก็พยายามรักษาดูแลมันเนาะโอเค ตัวนี้หลังจากที่เป็นตัวนี้นะครับ ผมก็ มาซื้อ นี่ครับ <laughs> เปลี่ยนแนวมั่ง จริงๆอยากได้แล้วอยากได้มาตั้งนานตั้งแต่ตอนที่มันออกมาเมื่อหลายปีก่อน คือตัวนี้เคยออกมาเมื่อหลายปีก่อนมาแล้วนะ แล้วก็หายไปจนตอนนี้เขาก็เอาเข้ามาขาย แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ เห็นหายไปเงียบไปละ ขนาดปลอก ลูกสำรองยังหาไม่ได้เลยนะครับ ไม่มีใครเอาเข้ามาขายเลย แล้วก็เคยถามไปแล้วก็เงียบๆไปก็เลยไม่เป็นไรครับ ตัวนี้จะใส่ปลอกกระสุนเป็นลูกซอง Mad Max เขาเรียกลูกซอง Mad Max Farsan ของ Farsan นะครับ เป็นลูกซองแฝดนะครับ แบบนี้นะครับ มีปลอกกระสุนที่เคยรีวิวไปแล้วเนาะก็ใส่อัดแก๊สที่ปลอกกระสุนนะครับ ตัวนี้เป็นโลหะจริง แล้วก็ไม้แท้ไม่ใช่เหล็กเป็นโลหะนะครับ เป็นไม้แท้เป็นแบบนี้ที่เคยรีวิวไปนะครับสองไกนะมี safe ไกด้วยอย่างเงี้ย สวยงามนะครับ ไม้สวยงามจับไปเห็นไหมตอนแรกมันจะไม่ค่อยมันขนาดนี้นี่เริ่มมันสวยๆเพราะจับบ่อยนะครับ แต่ผมมาถอดไอ้ตรงท่อในออกนะเพราะผมไม่ชอบนี่มันจะดูสวยกว่าเนาะเห็นไหมครับ นี่สวยงาม ก็อยากได้ก็เลยซื้อตัวนี้ เห็นไหมครับปึ้งโอเค หลังจากตัวนี้นะครับ ก็มาเล่น นี่ครับ นี่เป็น ปืนล่าสุดของผมที่เคยรีวิวไปเมื่อก่อนหน้านี้นะครับ เร็วๆนี้เองนะครับ ก็คือ Mark 18 Mod 1 จาก GHK นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมแบบประทับใจและชอบมากนะครับ แต่มันก็ยังอยู่กับผมไม่นานนะ ก็ยังการันตีไม่ได้ว่าจะทนไหมนะครับ แต่อะไหล่ภายในเป็นเหล็กทั้งเกือบหมดนะครับ น่าจะหมดแล้วครับ แล้วก็มี marking เพราะได้ลิขสิทธิ์นะครับ สมจริงเห็นไหมครับ marking สวยงาม ตัว Mark 18 ตัวนี้เหมือนในของจริงคือได้รังเดเนียนดีๆมานะครับนี่ตัวนี้สวยงามเลยเป็นทำสีแบบนี้มาผมก็ติดของแต่งตามปกติไฟฉายอย่างเคยรีวิวไปแล้วเนาะแล้วก็ติด scope ยิงไวนะครับของ Discovery นะครับแล้วก็แต่งอะไรตามปกติอย่างที่เคยรีวิวไปแล้วหาชมได้ก่อนหน้านี้นะครับสวยงามมากเลยครับอันนี้แล้วก็ ยิงดีนะครับอันนี้ชอบยิงดีนะครับระบบก็รู้สึกแน่นดีนะครับแน่นกว่า WE นะครับอันนี้ดีกว่า WE อีกเลยโอเคแม็กก็เป็นแบบนี้ P Max มาแล้วนะครับเห็นเขาว่าทนอยู่เนาะก็เดี๋ยวต้องวัดต่อไปนะครับเพราะว่า เพิ่งอยู่กับผมได้ไม่นานนะครับไม่สามารถจะบอกได้เลยว่ามันดีจริงหรือเปล่านะครับ <laughs> โอเคนะครับ ทีนี้ แล้วก็เนี่ยครับอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ครับคือตัวนี้ครับนี่ M24 Snow Wolf ปืนอัดลมชักยิงนะครับตัวนี้เป็นปืนชักยิงนะครับคือตัวเองอยากจะได้ ปืนแบบแต่ง sniper ปืน sniper อย่างเงี้ย ทั้งที่ไม่มีความรู้เลยนะก็คือดูนิดๆหน่อยๆมาแล้วครับแล้วก็เลยไปซื้อมาประจวบกับเหมาะตอนนั้นสะพานเหล็กลดราคาเขาปิดไงที่เขาย้ายมาเมกาปิดก็เลยไปซื้อมาได้ราคาถูกมากนะครับตัวนี้มีแถมกล้องแถมขาทรายนะแต่ไม่ได้ใช้เลยทั้งกล้องทั้งขาทรายเพราะมันไม่ดีนั่นเองนะครับมันของแถมมันเนาะใครว่าของแถม เดี๋ยวมันแต่มันไม่ดีจริงๆนะก็มาเปลี่ยนเนี่ย <laughs> เป็น scope แบบนี้เป็นขาทรายแบบนี้นะครับแต่ตัวนี้นะครับอัปเกรดข้างในหมดแล้วนะครับแล้วก็กระบอกสูบทองเหลืองนะครับอันนี้ตัว CNC อลูมิเนียมเพราะว่า จะได้แข็งแรงเนาะแล้วก็คือมีอยู่ช่วงนึงตอนนั้นนะที่ผมหายไปคือแบบไม่มีเวลาเลยแล้วก็ ชุดยิงภายในเนี่ยมีปัญหาไงผมเลยสั่งจากหมวดตู่มาเหมือนกันนะเป็นเหล็กหมดแล้วตอนนี้เป็นเหล็กหมดแล้วผมเปลี่ยนไปแล้วแต่ไม่ได้ทำคลิปให้ดูเนาะไกนี่ก็เป็นไก CNC แต่งนะครับไม่ใช่ตัวเก่าแล้วนะครับตัวนี้แต่งหมดแล้วนะครับนี่ทองเหลืองลื่นๆนะครับนี่จากหมวดตู่ Sniper 99นะครับถ้าเกิดเพื่อนสนใจไงก็ ไปหาในเพจได้นะครับแกขายอยู่แกยังมีของแต่งดีๆของคนไทยนะ สนับสนุนคนไทยนะครับใช้ของคนไทยจะดีนะครับและ scope ตัวนี้ก็ดีนะ scope sniper ตัวนี้ซื้อมานานมากแล้วก็ยังยิงได้ยังไม่เคลื่อนนะครับนี่ สวยงามนะครับ แต่งแบบว่าพอเพียงครับแต่งเท่าที่แต่งได้เนาะไม่ ได้แต่งมากอะไรนะครับเอาเท่าที่ตัวเองเล่นไหวนะครับแล้วก็ <coughs> ตัวนี้นะครับ <laughs> ตัวสุดท้ายผมนะครับก็คือ เครื่องยิงลูกระเบิด 40 มิลลิเมตรนะครับหรือ ไม่แน่ใจเขาเรียกอะไรผมไม่ได้หาข้อมูลไว้นะครับแต่ถ้าเกิดติดกับ M16 เขาเรียก M203 ใช่ไหมตัวนี้ผมทำขึ้นมาเองนะครับนี่ คือตอนแรกผมมีไอตัวเนี้ย M203 เนี่ยติดกับ M4 ใช่ไหมตัวนี้เป็นของจินกงนะครับนี่มีโลโก้มี marking อะ marking code ด้วยของจินกง ไอเนี่ยตัวเดิมจะเป็นสีเขียวซื้อของถมเหมือนกัน และทีนี้มาติด M4 แต่ทีนี้แบบเบื่อตอนหลังเบื่อก็เลยถอดออกแล้วมัน ว่างมันอยู่ในกล่องไหมยังไง ก็ไปหาข้อมูลนะครับตอนนั้นเห็นมันมีไอตัวจับอย่างเงี้ยขายอยู่ในเว็บ แต่แพงนะตอนนั้นก็คือยัง ไม่มีเงินเหลือที่จะซื้อนั่นเองนะครับ แล้วก็แบบต้องสั่งอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นเรายังไม่เชี่ยวเรายังไม่ไอ้นี่พอที่จะแบบจะสั่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ ก็เลยทำเองนี่ตัวนี้ผมทำเองนะครับนี่เคยรีวิวไปในกลุ่มเมื่อนานมาแล้วนะครับแล้วก็มีอยู่ใน YouTube ก็เคยในช่องผมก็เคย แนะนำไว้นะครับตัวนี้เอาจากอะไหล่เก่าๆที่เสียนะครับเอามาทำมาแดปทำเองซื้อรางมาติดอะไรอย่างเงี้ยนี่ ติดดงติดดอทอะไรไว้สวยงามตัวนี้ใช้งานได้นะครับเพราะว่ามันยังเป็นของ M203 เหมือนเดิมแค่เอา ตัวโครงมาใส่นั่นเองนะครับ โอเค ก็ หมดแล้วนะครับมีเท่านี้นั่นเองนะครับก็คือ ปืนยาวของผมนะครับปืนยาวผมทั้งหมดเป็นระบบแก๊สทั้งหมดนะครับเป็นระบบแก๊สทั้งหมดมีแค่ตัว M24 Snow Wolf เป็นชักยิงแค่นั้นเองแล้วก็มีลูกซองกับอันนี้ก็เป็นใช้กระสุนที่ใช้แก๊สเหมือนกันนะครับก็โดยทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับ เราต้องดูแลรักษามันด้วยนะครับบำรุงรักษาฉีดซิลิโคนอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ถ้าเกิดมันเสียก็ต้องซ่อมตามอาการไปแต่ผมยิงน้อยนั่นเองนะครับแล้วก็เป็น ไม่ได้ลงสนามไม่อะไรเก็บนานๆมายิงทีซื้อเก็บไว้นะแล้วก็ปืนผมก็คือซื้อมาไม่เคยขายเลยสักกระบอกนะครับก็เก็บมาตั้งแต่ตอนเริ่มเล่นอย่างที่บอกไปนะครับก็ประมาณเนี่ย นิตยสารที่ให้ดูเมื่อตอนต้นนั่นแหละครับที่ผมเริ่มเล่นนั่นแหละครับก็เก็บมาไม่เคยขายสักกระบอกนะทุกอย่างก็ยังอยู่ดีหมดแล้วก็ยังยิงได้ทุกกระบอกนะครับไม่มีเสียหายนานๆมายิงทีอะไรเงี้ยนะครับก็ วันนี้พอดีมีโอกาสมีเวลานะครับก็เลยมารวบรวมที่ผมมีอยู่อัปเดตในช่วงเวลานี้ให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเผื่อจะเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆในการอยากเล่นหรืออยากมีของอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ ค่อยๆเก็บค่อยๆไป ค่อยๆหาไปนะครับถ้าเกิดใครยังไม่มีทุนทรัพย์พอก็ค่อยๆเก็บแล้วก็ซื้อ หรือ หาเท่าที่ตัวเองเล่นได้นะครับแต่อย่างที่บอกไปนะครับคือ ปืนมันก็ตามคุณภาพตามที่ผลิตตามราคานะครับจะหวังว่าให้ปืนถูกๆจากบางที่จะดีเท่ากับปืนที่ราคาสูงๆมันก็เป็นไปไม่ได้ครับแต่ปืนที่ราคาสูงๆก็ใช่ว่าจะดี 100% นะครับก็ต้องมาปรับปรุงมาซ่อมแซมมาการดูแลมันเหมือนกันนะครับก็เพื่อนๆก็ต้องศึกษาไปเรื่อยๆนะครับเล่นไปก็ศึกษาไปนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็คงเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยที่ด้วยขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม สวัสดีครับ